คืออาจารย์เรียกไปพบบอกว่าเด็กคนนี้รู้สึกจะผิดปกติไปหน่อยนะ แง่หนึ่งก็เข้ากับพวกไม่ค่อยได้กับเพื่อนไม่ค่อยได้สองการเรียนเขาก็รู้สึกว่าจะไม่ work เท่าไหร่
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ FluffyReality Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเนี่ยอยากจะมาแชร์ทุกๆคนฟังนะคะ ซึ่งเริ่มจากการที่มีคนหลังไมค์มาถามว่าแบบพี่แฟมคะทำยังไงเราถึงจะเป็นคนที่แบบว่ากล้าแสดงออกแล้วก็ไม่ขี้อายแล้วก็พูดเก่งอะไรเงี้ยซึ่งพอแฟมแบบเห็นคำถามนี้แฟมก็รู้สึกว่า จริงๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราเป็นคนกล้าแสดงออกเนาะส่วนตัวแฟมคิดว่าเนี่ยการเลี้ยงดูทางบ้านตั้งแต่ตอนช่วงเด็กๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อความคิดของเด็กมันสำคัญมากๆต่อแบบสิ่งที่เด็กจะแสดงออกแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือเรามีการหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างนะคะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่เป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของแฟมตอนเด็กๆนะคะกับคุณพ่อของแฟมซึ่งเป็นผู้ที่แบบเรียกได้ว่าใกล้ชิดกับแฟมมากที่สุดเลย นี่นะคะก็ต่อจากนี้นะคะสิ่งที่ทุกท่านจะเห็นนะคะก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของเด็กหญิงนันทิดาตัวเล็กๆซึ่งแฟมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป๊าป๊าแฟมแล้วนะคะนี่คือป๊าป๊ายอดรักค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ ก็ป๊าป๊าคือก็มีแบบคนถามหลังไมค์มาหลายคนว่า
อือฮึ
แบบเหมือนเขาอยากรู้ว่าตอนเด็กๆอะเราแบบเลี้ยงกันมายังไงเพราะว่าแบบเหมือนมีแต่คนแบบว่ารู้สึกว่าแฟนแบบเป็นคนที่กล้าแสดงออกเนาะแล้วก็แบบว่าพูดเยอะแล้วก็พูดเก่งอะไรเงี้ย
อืม อืมอื ม
ทีนี้วันนี้เราก็เลยเหมือนจะมาเล่าเรื่องเชิงสัมภาษณ์กับป๊าด้วยให้ทุกๆคนฟังว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วมันผ่านอะไรมาบ้างในช่วงตอนเด็กๆกว่าจะเป็นคนที่พูดเก่งเหมือนตอนนี้ <laughs> โอเค
อืม อ๋อ ตอนเด็กๆนะครับตอนที่เขากำลังมีความสุขกับตอนความเป็นเด็กของเขานะ เราจะปล่อยเขาอิสระแต่ว่าต้องควบคุมดูแลเขาให้ดี ให้ไม่ให้เขาเกิดอันตรายอะไรเด็ดแต่ว่าแล้วโดยเฉพาะ กลางคืนเนี่ยจะเล่านิทานให้เขาฟังตลอด
อืม
อ่าเรื่องสองเรื่องสามเรื่องแล้วก็เล่าเสร็จก็จะให้เขาแสดงความคิดเห็นอะไรแบบ เขาจะจินตนาการอะไรก็มีการตอนปิดไฟด้วยนั้นติดไฟแล้วก็จินตนาการแล้วก็พูดกันตอนปิดไฟมันจะเหมือนมีจินตนาการดีนะ ก็จะให้ความรู้สึกที่ดีต่อระบบครอบครัวครับ
จริงๆนะทุกคนคือป๊าป๊าเนี่ยจะเล่านิทานให้แฟมฟังแบบทุกคืนวันละสองสามเรื่องหลังจากที่แฟมขอนะแล้วป๊าป๊าก็จะเหมือนคิดบทใหม่ทุกเรื่องเลยนะคือแบบว่า มันไม่ซ้ำกันเลยแล้วแต่ละเรื่องก็จะมีจุดสอนต่างๆซึ่งสำหรับแฟมอะแฟมชอบมากมันสนุกมากๆแล้วแบบเมื่อก่อนอะไรเงี้ยคือป๊าป๊าก็จะเป็นคนที่คอยตอบคำถามที่เวลาแฟมถามคือแฟมเป็นเด็กช่างถามเนาะเวลาไปถามแบบผู้ใหญ่บางคนเขาก็แบบเหมือนกับไม่ค่อยอยากตอบแต่ว่าถ้าเป็นป๊าป๊าเนี่ยป๊าจะพยายามแบบว่าตอบเกือบทุกคำถามเลยอะ
อืม อืม คือเราต้องใส่ใจคำถามเขาอะ เราต้องใส่ใจคำถามของแฟมนะว่า เขาถามเขาสนใจแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นเด็กฉลาดแล้วละแต่ว่าเราจะเสริมทักษะเขายังไงก็คือว่าสนใจกับการถามเขาแล้วเราก็ตอบด้วยเหตุด้วยผล มีบางครั้งที่ว่า อาจจะถามตอนเรา เคลิ้มไปหรือ นั่นไปบางทีเราก็ตอบมั่วมั่วมั่วไม่ได้เลยพอมั่วก็เกิดคำถามต่อเนื่องเลยว่าทำไมถึงตอบอย่างนี้เพราะฉะนั้น ต้องตอบด้วยเหตุด้วยผลตลอดครับ
ก็คือสำหรับแฟมเนี่ยแฟมรู้สึกว่าการที่แบบผู้ปกครองนะคะคอยแบบว่าใส่ใจแล้วก็ถามตอบคำถามกับลูกตลอดเนี่ยนอกจากจะเสริมสร้างแบบความคิดเชิงวิพากษ์แล้วก็ยังจะทำให้แบบว่าความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยแบบใกล้ชิดแน่นแฟ้นกันมากขึ้นแต่ว่าอยากให้ทุกๆคนแบบ
อืม อืม
รู้เลยนะคะว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีใครที่ว่าพูดเก่งมาตั้งแต่เด็กหรือว่ากล้าแสดงออกต่างๆมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแบบแฟมเองเนี่ยตอนเด็กๆก็ไม่ได้พูดเก่งเหมือนตอนนี้ แต่ว่าที่เริ่มมาพูดได้จริงๆเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญตอนป .4 เนาะก็อยากจะแชร์เรื่องหนึ่งให้ทุกๆคนฟังนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆกับชีวิตแฟมแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งเน้นย้ำสิ่งหนึ่งเลยว่าแบบเด็กเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องเกิดมาแล้วก็พูดเก่งเลย
อืม
มันไม่ใช่พรสวรรค์ที่มันเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันเกิดจากตัวแปรบางอย่างปัจจัยบางอย่างที่ทำให้มันเรากลายเป็นคนกล้าแสดงออกเรื่องนี้ที่แฟมจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเกิดขึ้นจริงกับแฟมตอนแฟมอยู่ป
อืม
.4 นะคะเท้าความก่อนเลยว่าตอนที่แฟมขึ้นมาป .4 เนี่ยแฟมเปลี่ยนห้องใหม่ใช่ไหมแล้วแฟมเป็นคนที่ไม่ค่อยคุ้นกับเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าจะ introvert หน่อยๆก็เลยทำให้เราก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะซึ่งตอนประถมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะแล้วก็เราจะไม่ค่อยแบบว่าสนใจสิ่งรอบข้างมากเท่าไหร่จนกระทั่งอาจารย์เรียกผู้ปกครองไปพบค่ะเดี๋ยวต่อจากนี้จะให้ป๊าป๊าเล่า
อ่า คืออาจารย์เรียกไปพบบอกว่า อืเด็กคนนี้ รู้สึกจะผิดปกติไปหน่อยนะ ก็เลยถามอาจารย์เป็นไงครับ เขายังไงอันหนึ่งก็เข้ากับพวกไม่ค่อยได้กับเพื่อนไม่ค่อยได้ สองการเรียนเขาก็รู้สึกว่าจะไม่ work เท่าไหร่ ก็หลายๆเรื่องที่อาจารย์พูดให้ฟังแต่คิดว่าอาจารย์ คงจะไม่เข้าใจเด็กมากก็ไม่เป็นไรถือว่าเด็กส่วนมากนะทีนี้ เรื่องนั้นก็จบไปผมก็เลยมาคุยกับลูกก็อาศัยเวลาคุยกันเวลาในรถนั่นแหละ ก็คุยกันตลอดในรถหรือเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนก็จะคุยว่า แฟมเรียนหนังสือแฟมไม่ต้องสนใจอะไรนะ จะได้ที่เท่าไหร่ก็ช่างจะอะไรก็ช่างแต่ขอให้ ตั้งใจเรียนเป็นพิเศษผลออกมาจะเป็นยังไงช่างมัน แล้วก็ ไม่ต้องกลัวคนที่เขาเรียนเก่ง ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรเราไม่ต้องไปสนใจเขาจะได้ที่เท่าไหร่เราจะได้ที่เท่าไหร่ช่างเขาขอให้เราตั้งใจเรียนแค่นั้นผลออกมาจะเป็นไง ไม่วอรี่ ตั้งแต่วันนั้นมาก็รู้สึกจะผิดปกตินะผิดปกติหลายๆอย่าง หลายๆอย่างแล้ว คุณพ่อก็พูดเสมอว่า ทำไปเลย ทำไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น ทำของตัวเราให้ดีที่สุดผลออกมาจะสอบตกสอบได้สอบได้ที่เท่าไหร่สอบได้ที่บ๊วยหรือที่สองที่สามหรือที่หนึ่งไม่ต้องสนใจ ใครทั้งนั้นไม่ต้องกลัวความเก่งของคนอื่นเลย ตั้งแต่วันนั้นก็เห็นความต่างเห็นความต่างของ นันทิดาเขาเห็นความต่างมาก
คือเอาเราในมุมมองของเราเป็นเด็กเนาะเรื่องในห้องพักครูวันนั้นแฟมอะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเขาเรียกคุยกันในผู้ปกครองเราไม่ได้เข้าไปฟังแต่เราก็พอรู้แหละว่าเราอะเรียนไม่ค่อยเก่งเพราะว่าตอนป.4 เราก็เขาจัดสอบเราก็ได้ที่30กว่าๆอะไรผู้หญิงทั้งห้องมันก็มีแค่นั้นแหละแล้วเราก็น่าจะสอบได้บ๊วยๆแหละ แต่ เราเรียนเรารู้ว่าเราเรียนลำดับที่ได้ไม่เก่งจริงแต่เราไม่เคยรู้สึกว่าเราโง่เลย
อืม
คือด้วยความที่เรามีครอบครัวที่คอยพูดกับเราเสมอว่าเออแบบเธอไม่ใช่เด็กโง่นะเธอเป็นเด็กฉลาดพ่อจะชอบพูดว่าเราอ่ะเป็นคนฉลาดมากเราเป็นคนช่างถามเราฉลาดอะไรเงี้ยเราเลยมีความเชื่อว่าเราไม่ใช่คนโง่คือในเมื่อเราสอบไม่ได้ในครั้งนี้ครั้งต่อไปเราก็จะสอบได้ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราเชื่อในตัวเองว่าเราไม่ใช่คนโง่และเราพัฒนาได้แล้วจากป.4
อืม
เนาะตอนนั้นเราสอบได้ที่30พอขึ้นมาป.6 เราก็สอบได้ที่1ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ฉันเก่งกว่าคนอื่นนะแต่ที่เรารู้สึกในวันที่เรารู้ว่าเราสอบได้ที่1คือเราพัฒนาตัวเองได้จริงๆด้วยแล้วจำได้เลยว่าอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยก็ได้บอกกับเราตอนตั้งแต่เราอยู่ป.4 ว่าแบบเธอคนนี้เนี่ยสอบโรงเรียนประจำจังหวัดเนี่ยไม่ติดหรอก
อืม
เขาพูดแบบนี้แน่ๆวันที่เราสอบติดนะเราก็รู้สึกนึกถึงอาจารย์ท่านนี้ขึ้นมา
ใช่ มันส่วนน้อยนะจากที่30แล้วมาได้ที่หนึ่งที่สองนี้ซึ่ง ไม่เคยมีอ่ะจากที่เกือบบวยฮะแล้วก็มาได้ที่หนึ่งแล้วก็รักษาที่หนึ่งตลอดจนจบประถมหก ก็ไม่น่าเป็นไปได้จากที่30ป.4 แล้วก็มาเป็นที่หนึ่งของป.6 เนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้แต่ ผมก็ให้กำลังใจลูกตลอดว่าไม่ต้องสนใจว่าเราจะได้ที่หนึ่งที่สองอะไรก็ไม่ต้องสนใจขอให้ตั้งใจให้ดีสุดผลออกมาช่างมันไม่ต้องไป worry
ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนหรือว่าใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบผลสอบที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นที่น่าพอใจหรือว่าคะแนนต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
โดนคนรอบข้างกดดัน อยากให้ทุกคนเชื่อเสมอเลยว่า ไม่มีใครว่าเราโง่ได้เจ็บที่สุดเท่าเราว่าตัวเองว่าเราโง่
อืม
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นแบบเมสเสจที่อยากจะบอกภายในคลิปนี้ก็คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากๆว่าเราอ่ะสามารถพัฒนาตัวเองได้ เรา สามารถปรับตัวได้ แล้วแฟมเชื่อว่าถ้าเกิดเราสามารถปรับตัวได้เนี่ย เราจะมีความสุขกับ position ที่เราเป็นอยู่แน่นอนค่ะ
ถูกต้องถูกต้องคือการเชื่อมั่นตัวเองศรัทธาในตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด อะไรอ่อนอะไรเราศรัทธาเรานิ่งเราแก้ไขทุกอย่างในนี้สื่อมีมากสื่อการเรียนการสอนมีมากสื่อที่จะให้เราปรับตัวยังไงขอแต่ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ศรัทธาในตัวเองโอเคนะครับ
ค่ะก็วันนี้เนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดคลิปถัดไปเนี่ยเพื่อนๆคนไหนหรือน้องๆคนไหนเนี่ยอยากได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากแชร์ประสบการณ์ในเรื่องที่ตนเองได้ผ่านมาเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ก็สามารถเล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดไลค์ Subscribe นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย กัดกัดเชยอะปะ <laughs>